สวัสดีครับยังอยู่กับคณิตสกิดต่อมในการเฉลยแบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม ครับในข้อที่ เจ็ด นั้นก็บอกว่าจากรูปนะครับเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง เอ ซี นั้นสัมผัสกับวงกลมที่จุด B และ C ตามลำดับครับจากนั้นเขาให้มุม บี ดี ซี นะครับก็คือบริเวณ มุมนี้ครับ บี ดี ซี นะครับ มีขนาดเท่ากับ หกสิบแปด องศาจงหาขนาดของมุม บี เอ ซี บี เอ ซี อยู่ในเอ่ยนั่นก็คือบริเวณมุมนี้ครับ บี เอ ซี คุณครูจะทำเป็นสัญลักษณ์ X ไว้ก่อนกันแล้วกันอ่าให้หามุมนี้นะครับ จากสิ่งที่เรารู้ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการหาคำตอบไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ อ่านะครับจากทฤษฎีที่กล่าวว่ามุมที่เกิดจากคอร์ดนะครับแล้วก็เส้นสัมผัสวงกลมนะครับที่จุดสัมผัสของวงกลมนั้นจะมีขนาดเท่ากับมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามคอร์ดนั้นนั่นเองนั้นให้เรามาสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเราจะพบว่า คอร์ดตรงนี้นะครับก็คือคอร์ด บี ซี ที่เกิดขึ้นและเรามีเส้นสัมผัสอยู่ตรงนี้นะครับ ทำให้เราได้ว่ามันจะเกิดมุมตรงนี้ขึ้นมา เขาบอกว่ามุมตรงนี้นะครับจะมีค่าหรือมีขนาดเท่ากับมุมที่อยู่ตรงข้ามคอร์ดนั้นคอร์ดก็คือ บี ซี ของเราตรงนี้ใช่ไหมครับนั้นมุมที่อยู่ตรงข้ามนั้นก็คือตรงนี้ นั่นก็คือมุม หกสิบแปด องศาตรงนี้จะมีค่าเท่ากับบริเวณนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเขียนไว้เลยก่อนครับว่าตรงนี้มีขนาดเท่ากับ หกสิบแปด องศานั่นเองอ่าโอเคนะครับเราก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นั่นเองจากนั้นครับถ้าเราลองพิจารณาดูอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าเราพิจารณาคอร์ดเดิมครับก็คือคอร์ดนี้ กับบริเวณ เส้นสัมผัสเส้นนี้นะครับทำให้เกิดมุมนี้เกิดขึ้น มุมที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับจะมีขนาดเท่ากับมุมที่เป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ด คอร์ดก็เส้นเดิมใช่ไหมครับดังนั้นมุมที่อยู่ตรงข้ามก็คือมุม หกสิบแปด อีกแล้วนั่นเองครับพี่น้องเอ๋ย <laughs> ตรงนี้นะครับจะทำให้เราได้ว่ามุมที่เราต้องการบริเวณนี้ครับนั่นก็คือมุม หกสิบแปด อีกแล้วนั่นเองโอเคนะครับจากนั้น ถ้าเรามาพิจารณาที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ครับก็คือสามเหลี่ยมบริเวณนี้เราจะพบว่าสิ่งที่เราทราบนั้นเราทราบไปแล้วสองมุมแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับยังขาดอยู่อีกหนึ่งมุมก็คือมุม x ที่เราต้องการ เราก็จะพิจารณาจากผลรวมขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมที่บอกว่าจะมีผลรวมเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองดังนั้นวิธีการหามุม x ของเราหรือมุม บี เอ ซี นะครับบริเวณมุมนี้ของเราก็ต้องเกิดจากการที่เราเอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาตั้งไว้หักออกด้วยมุมที่เราทราบค่าแล้วก็คือหกสิบแปดแล้วก็หกสิบแปดซึ่งเป็นสองมุมตรงนี้นั่นเองงั้นส่วนที่เหลืออยู่ก็จะเป็นคำตอบของเราง่ายๆดังนั้นข้อนี้มุม บี เอ ซี ก็จะหาค่าได้เท่ากับ สี่สิบสี่ องศานั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่แปดนะครับ จากรูปนั้นเขาให้เส้นตรง พี เอ แล้วก็เส้นตรง พี บี นั้นสัมผัสกับวงกลมที่จุด เอ บี ก็คือบริเวณนี้กับบริเวณนี้ตามลำดับนะครับ ให้มุมกลับมาที่ สองร้อยยี่สิบ องศา ถามว่าขนาดของมุม เอ พี บี นั้นจะมีค่าเท่าใดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเราลองวิเคราะห์หรือสแกนกันดูเบื้องต้น เราจะพบว่ามุมในจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับ ต้องเป็น สามร้อยหกสิบ แปลว่าตรงนี้จะต้องเหลืออีกร้อยอะไรครับ อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ให้เราเห็นค่านั่นเอง ใช่ไหมครับ จากนั้นครับถ้าเราวิเคราะห์ดีๆ เราจะมีทฤษฎีหนึ่งที่กล่าวว่าตรงนี้ครับทำให้เราได้ว่าตรงนี้เป็น เก้าสิบ องศาใช่ไหมครับ ดังนั้นโจทย์ต้องการ เอ พี บี นั่นก็คือต้องการมุมนี้ นั่นไงครับ เรารู้ทั้งสามมุมแล้วใช่ไหม เราก็หา x ได้เลย อ่า อันนี้เป็นการวิเคราะห์อย่างง่ายนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนเฉลยอันสวยงามอแหลมแซมของพวกเรากันก่อน ไปเลยครับ อ่า ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใช้ทฤษฎีอันสวยงามของเราครับ ที่เราพูดมาเป็นครั้งที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม <laughs> ใช่หรือเปล่า เส้นสัมผัสวงกลมครับ จะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัสนั่นเอง เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้ครับ กับมุมตรงนี้จะมีขนาด เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยเขียนไว้ว่าจากทฤษฎีนั้นจะได้ว่ามุม โอ บี พี แล้วก็มุม โอ เอ พี ก็คือบริเวณสองมุมตรงนี้นะครับ จะมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเอง จากนั้นถ้าเรามาพิจารณาที่มุมรอบจุด O นะครับ จะมีขนาดเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา นั่นก็คือมุมรอบจุดตรงนี้ ตรงนี้เป็นมุมกลับที่เอาไปแล้ว สองร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ ดังนั้นมุม เอ โอ บี นะครับ ก็คือมุมที่เราต้องการบริเวณที่เหลืออยู่ตรงนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับการที่เราเอา สามร้อยหกสิบ ตั้ง ลบด้วย สองร้อยยี่สิบ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็เขียนไว้ตรงนี้แล้วนั่นเอง โอเคนะครับ จากนั้นถ้าเราพิจารณามุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับ จะพบว่าขนาดของมุมภายในจะมีขนาดเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา เหลืออีกแค่หนึ่งมุมก็คือมุมนี้ที่เราต้องการ เราก็มาพิจารณาโดยการที่เราจะหามุม เอ พี บี โดยการเอา หนึ่งร้อย โทษทีครับ เอา สามร้อยหกสิบ มาตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วย เก้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ เก้าสิบ นั่นก็คือสามมุมที่เราทราบค่าอยู่แล้วก่อนหน้านี้ นั่นเอง ดังนั้นทำการลบกัน อซิดิเฮบาบาแตกตุ้ม เกิดเป็นโกโก้ครัน ก็จะได้ว่าตัวนี้ครับ เอ พี บี ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบ องศานั่นเอง ชิวๆใช่ไหมครับ ข้อที่เก้านะครับ จากรูปนั้นเขาให้เส้นตรง เอ บี แล้วก็ เอ ซี นะครับ สัมผัสกับวงกลม O ที่จุด E แล้วก็จุด F ตามลำดับนะครับ โดยที่มีส่วนของเส้นตรง เอ บี นั้นมีขนาดเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ ซี ตามนี้นะครับ โดยให้มุม บี เอ ซี เท่ากับ สามสิบแปด ก็คือบริเวณมุมนี้ แล้วก็ บี โอ ซี หนึ่งร้อยสิบแปด องศาครับ จงหาขนาดของมุม เอ บี โอ แล้วก็มุม เอ ซี โอ เอ บี โอ กับ เอ ซี โอ อยู่ตรงไหน เอ บี โอ ก็คือบริเวณมุมนี้ให้เป็น x ไว้ก่อน มุม เอ ซี โอ คือบริเวณนี้ครับ ให้เป็นค่า y ไว้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวิเคราะห์พิจารณาข้อนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ อ่านะครับข้อนี้นั้นเรายังจะอาศัยทฤษฎีบทที่กล่าวว่าเส้นสัมผัสของวงกลมนั้นจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัส นั่นก็คือบริเวณนี้ครับเราจะมีการลาก ตัวนี้ออกมานะครับทำให้เราได้ตรงนี้ว่าเป็นลักษณะของการตั้งฉากนั่นเองครับจากที่เราเห็นครับเราจะลาก โอ เอ โอ อี แล้วก็ โอ เอฟ ครับเมื่อเราลากเสร็จปุ๊บด้านนี้ด้านนี้เป็นรัศมีใช่ไหมครับแล้วก็ด้านนี้นั้นเป็นด้านร่วมนะครับทั้งหมดนี้ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะครับจะทำให้เราได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้ครับมันก็คือสามเหลี่ยม เอ โอ อี กับสามเหลี่ยม A โทษทีครับ เอ โอ เอฟ ก็คือสามเหลี่ยมตรงนี้ สองรูปนี้นะครับ มีลักษณะเท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้านนั่นเอง โอเคนะครับเมื่อเท่ากันแบบด้านด้านด้านตรงนี้คือสามสิบแปดองศาเห็นไหมครับดังนั้นมุม โอ เอ อี แล้วก็มุม โอ เอ เอฟ ตรงนี้นะครับจะถูกแบ่งครึ่งให้กันและกันนั่นก็คือหารสองไปก็จะเหลือสิบเก้าองศาเป็นลักษณะของการอธิบายโดยใช้คำว่ามุมคู่ที่สมในกันของสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะมีค่าเท่ากันนั่นเองโอเคนะครับ จากนั้นครับถ้าเราลองมาสังเกตดีๆนะครับเราจะได้ว่า เอ บี มีขนาดเท่ากับ เอ ซี เอ บี กับ เอ ซี นั้นเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาตั้งแต่ต้นนะครับดังนั้นคุณครูจะเขียนไว้ให้ว่าเป็นลักษณะของการกำหนดให้นะครับจากนั้นถ้าเรามาดูสังเกตสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับเราจะพบว่าเมื่อตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของด้านร่วมก็คือ เอ โอ มีค่าเท่ากับ เอ โอ เราก็จะพิจารณาสามเหลี่ยมใหญ่นะครับก็คือสามเหลี่ยมตรงนี้ กับสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างตรงนี้สามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่มีลักษณะเท่ากันทุกประการอีกแล้วนะครับโดยอาศัยความรู้แบบอะไรครับด้านมุมด้านนั่นเองด้านที่เท่ากันคือด้านไหนเอ่ยด้านนี้กับด้านนี้เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมานะครับแล้วก็ด้านนี้เป็นด้านร่วมแล้วก็มุมนี้กับมุมนี้นั้นมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็เลยมีขนาดเท่ากันทุกประการ เป็นลักษณะด้านมุมด้านนั่นเองโอเคนะครับเมื่อเราได้ว่าสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้นะครับเท่ากันทุกประการแบบด้านมุมด้านเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพิจารณาต่อไปว่าบริเวณนี้ครับมุม เอ โอ บี กับมุม เอ โอ ซี ครับอยู่ตรงไหนเอ่ย เอ โอ บี กับ เอ โอ ซี ก็คือบริเวณนี้กับบริเวณนี้นะครับย่อมเป็นมุมที่มีขนาดเท่ากันเหตุผลก็คือเป็นมุมคู่ที่สมในกันของสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนั่นเอง โอเคนะครับดังนั้นครับเราจะมาหามุมที่จุดศูนย์กลางกันก่อนเมื่อกี้บอกไปว่ามุมนี้กับมุมนี้นั้นมีขนาดเท่ากันใช่ไหมครับดังนั้นความหมายก็คือ เอ โอ บี แล้วก็ เอ โอ ซี บวกกับ A โทษทีครับ บี โอ ซี ก็คือมุมในวงกลมตรงนี้ รวมกันจะมีขนาดเท่ากับสามร้อยหกสิบองศานั่นเองทันไหมครับ จากนั้นครับคุณครูจะเปลี่ยนให้สองมุมนี้นั้นเป็นมุมเดียวกันเนื่องจากเขาเขาบอกว่ามันเท่ากันใช่ไหมครับดังนั้นคุณครูเลยเปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็นมุม เอ โอ ซี รวมกันก็จะเลยกลายเป็นสองมุม เอ โอ ซี นั่นเองนะครับมุมนี้คุณครูก็เขียนไปเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจับมาเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาครับ ทำการลบนะครับออกไปตรงนี้ก็จะเหลือว่าสองมุม เอ โอ บี นะครับตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบสอง แล้วก็เอาสองนะครับไปหารตรงนี้ก็จะได้เป็นคำตอบมาก็คือมุม เอ โอ บี จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศานั่นเอง แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามุมตรงนี้ทั้งหมดตรงนี้นะครับมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศา แล้วก็มุมบริเวณด้านบนตรงนี้ก็มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศานั่นเอง ตรงนี้เห็นหรือยังครับว่าตรงนี้เท่ากับ สิบเก้า องศา ข้างล่างตรงนี้เท่ากับ สิบเก้า องศา เด็กๆน้องๆเห็นไหมครับว่าถ้าเราพิจารณาสามเหลี่ยมรูปนี้ มุมนี้ทราบแล้ว มุมนี้ทราบแล้วก็เหลือแค่มุม x ตรงนี้นั่นเอง ถ้าพิจารณาสามเหลี่ยมด้านบนนะครับ ก็จะพบว่าตรงนี้ทราบแล้วว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ทราบแล้วว่า สิบเก้า เห็นไหมครับ ตรงนี้ทราบแล้วดังนั้นก็จะเหลือแค่มุม y ตรงนี้แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเราจะพิจารณาที่รูปสามเหลี่ยม เอ โอ บี ก็คือสามเหลี่ยมที่อยู่บริเวณด้านล่างนี้ก่อน เนื่องจากผลรวมขนาดของมุมภายในเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมครับ ดังนั้นมุมที่เราต้องการก็คือมุม x ที่คุณครูเขียนไว้ก็จะหาได้จากเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้ง ลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบเก้า ที่เราหาไว้ก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้ว ก็จะทำให้เราได้ว่ามุม x ของเราก็จะเท่ากับ สี่สิบ ซึ่งแน่นอนว่ามุม x กับมุม y นั้นเราได้เขียนไว้แล้วว่ามีขนาดเท่ากันนะครับ เนื่องจากเป็นมุมผู้ที่สมในกัน โดยความรู้จากสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการแบบด้านมุมด้านตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าข้างล่างตรงนี้มีขนาดเท่ากับ สี่สิบ ข้างบนตรงนี้ก็ย่อมมีค่าเท่ากับ สี่สิบ ด้วย ดังนั้นสรุปก็คือมุม เอ ซี โอ ที่เราต้องการก็จะมีขนาดเท่ากับ สี่สิบ องศาด้วยนั่นเอง โอเคนะครับ ยังไงข้อนี้ถ้าน้องๆคนใดยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ลองย้อนกลับไปดูในวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจให้ดียิ่งขึ้น ยังไงคุณครูขอฝากเพจคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยนะครับ นอกจากคุณครูมี YouTube แล้ว คุณครูยังมีเพจใน Facebook นะครับ ให้พวกเราได้ไปติดตามกัน ยังไงคุณครูก็จะทำการอัพคลิป หรือไม่ก็เป็นลักษณะของการแจกเอกสารในลักษณะของการเขียนเฉลยแบบนี้ไว้ ใครที่ลองใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปติดตามกันดูแล้วกัน ยังไงวันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังเนาะ ยังไงก็ต้องลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคน และสวัสดีครับ